เราจะมาทำพิธีการมอบรางวัลประจำการแข่งขัน Rok Cup Thailand 2022 สนามที่ 2 กันครับ รุ่นแรกครับที่จะมอบถ้วยรางวัลนั้นจะเป็นรุ่นของ Rookie Rok ครับ โดยมีทั้งหมด 5 อันดับด้วยกันครับ อันดับที่ 1 2 3 นั้นจะได้ voucher จาก RaceConnection ครับ อันดับที่ 1 ได้รับ 3,000 บาทครับ อันดับที่ 2 2,000 บาท และอันดับที่ 1อันดับที่ 3 1,000 บาทครับ อันดับที่ 5 ในรุ่นของ Rookie Rok ครับ หมายเลข 46 ครับณัฐวัฒน์สุธรรมโนครับ จาก b r l Art XF Racing ครับ เดินไปหยิบถ้วยด้วยตัวเองเลยนะครับ ตามมาตรการของ Distancing ครับ แล้วก็ยืนรอบนโพเดียมอันดับที่ 5 ครับ อันดับที่ 4 ครับ ธนทัศน์ล้อมวงครับจาก Boy Racing Team อันดับที่ 3 ครับณวินดัสเซ่ครับจากไอมา อันดับที่ 2 ครับ ประภาวินเหล่าอารยะครับ NRTFA Alonso Card และแชมเปี้ยนของ Rookie Rok สนามที่ 2 เป็นของกมลภูอนุชาติกุลครับจาก Maxima Motorsport ครับ อันดับที่ 1 นั้นได้ Gift Voucher 3,000 บาทครับ อันดับที่2 Gift Voucher 2,000 และอันดับที่3 Gift Voucher 1,000 บาทครับนี่ก็คือ Rookie Rok ครับ รุ่นแรกก่อนเลยรุ่นต่อไปครับกับรุ่น Mini Rok ครับ 5 อันดับเช่นกัน อันดับที่ 5 ครับ หมายเลข 99 พานุเสถียรมั่นคงครับ จาก Maxima Motorsport ครับ อันดับที่ 4 ครับกวิน สุภวานานิชยานนท์นะครับ CRG Thailand ขออภัยครับ กวินมาแล้วนะครับ อันดับที่ 3 ครับโทบี้ไบรอันเกลครับจาก CRG Thailand อันดับที่ 2 ครับ อาร์ตี้รัชเลสินทรครับจาก NRTFA Alonso Kart และอันดับที่ 1 ครับหมายเลข 90 ครับสิริเขตสิริมงคลเกษมครับจาก GFPT สวัสดีครับ ผมขออนุญาตโทรกลับอีกสักครู่ได้ไหมครับพอดีผมอยู่ในงานอยู่ครับครับผม นี่ก็คือ 5 อันดับครับ โทบี้เกลมาแล้ว รับแทนโทบี้เกลในอันดับที่ 3 ครับ เอาถ้วยให้โทบี้นะครับ โทบี้ไปเอาถ้วยเอง นี่ครับ อันดับที่ 1 ครับสิริเขตอันดับที่ 2 อาร์ตี้ครับ อันดับที่ 3 โทบี้ อันดับที่ 4 กวินสุภาวานิชยากุลครับ นิชยานนท์โอ้โหอ่านกี่ทีก็ผิดครับ อ้าวนี่ครับโอ้มีเปิดแชมเปญด้วยครับอ้าวว่า ฉลองให้ซิลิเคตครับ โอ้โห แล้วแชมเปญรุ่นนี้เหนียวซะด้วยสิ รุ่นต่อไปครับจะมอบรางวัลในรุ่นของ Rookie Junior Rok ครับมีทั้งหมด 2 อันดับด้วยกันครับอันดับที่ 2 ครับณัฐกรสุขศรีครับจาก XF Racing ครับ รับถ้วยได้เลยครับ และแชมเปี้ยน Rookie Junior Rok ในสนามที่ 2 ครับกิตทัศน์จิรายุภาจาก Maxima Motorsport ครับ นี่ก็คือรุ่นของ Rookie Junior Rok ครับ อันดับที่ 1 นั้นได้ Gift Voucher 3,000 บาทครับ อันดับที่ 2 ก็ได้ Gift Voucher 2,000 บาท รุ่นต่อไปครับกับรุ่น Junior Rok มีทั้งหมด 3 อันดับด้วยกันครับ อันดับที่ 3 ครับกองเชียร์เยอะจริงๆพนลินทวยเดชครับ CRG Thailand อันดับที่ 2 ครับออสตินเกลจาก CRG Thailand ไปรับ ครับ และแชมเปี้ยนในรุ่น Junior Rok ครับ จิ๋วแต่แจ๋วไทโยอภิชาฟิลเกนครับสิงห์มอเตอร์สปอร์ตทีมไทยแลนด์ อันดับที่ 1 รับ gift voucher 3,000 บาทครับ อันดับที่ 2 2,000 บาท และอันดับที่ 1 1,000 บาทครับแน่ ผมว่าอีกไม่กี่ปีหรอกเดี๋ยวก็ยืดแล้วเนี่ย จะไม่ได้ไซส์นี้แล้วนะ จะสตาร์ทไปยังไงดีครับ ขอแสดงความยินดีกับ Junior Rok ทุกท่านด้วยครับ รุ่นต่อไปครับในรุ่นของ Senior Rok ครับ มีทั้งหมด 3 อันดับด้วยกันครับ อันดับที่ 3 ครับเชสชาคิสพาร์คจาก DIS Racing Team อันดับที่ 2 ครับ ทัดจอนสายจาก Boy Racing และอันดับที่ 1 แชมเปี้ยน Senior Rok ครับอเล็กซ์โกคอตจาก Boy Racing ต้องบอกว่ารุ่นนี้นี่ขับเคี่ยวกันมันมาก ๆ ครับ อันดับที่ 1 รับ gift voucher 3,000 2,000 แล้วก็ 1,000 ครับ เรียงตามลำดับมา รุ่นต่อไปครับในรุ่นของ Master Rok ครับ มีโพเดียม 1 อันดับเท่านั้น แชมเปี้ยนของ Master Rok นั้นเป็นของอภัทรพลเปรมานนท์ครับจาก LAT Racing ครับ มาแล้วครับ ส่งตัวแทนมาแล้วครับพี่โอแหมวันนี้เราก็เห็นชุดแดงๆโฉบเฉี่ยวเราก็นึกว่า สะกิดกันครับพี่โอขึ้นบอกไม่เกี่ยวกับผม ก็ขออภัยพี่โอด้วยครับ รุ่นต่อไปครับกับรุ่น Expert ครับ มีอันดับเดียวเช่นกันครับ อันดับที่ 1 แชมเปี้ยน Expert ได้แก่วัชรกิจ ฉัตรบุญวงศ์ครับจาก LAT Racing ครับ ได้รับ gift voucher 3,000 บาทครับ จาก Race Connection เอาไว้เพื่อ ซื้ออุปกรณ์ของรถคาร์ทครับ ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับทุกท่านที่ได้รับรางวัลนะครับ แล้วก็พบกันใหม่สนามหน้าสนามที่ 3 ของ Rok Cup Thailand 2022 ครับ วันนี้ลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ